โอเคค่ะ มาเข้าสู่ในหมวดของการดัดขนตานะคะ เพราะว่าพี่เมย์เนี่ย ปัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้ว ในส่วนของการดัดขนตานี้เรารู้กันอยู่เนอะว่าเราต้องดัด 3 ครั้งนะคะ ก็คือดัดเนี่ยค่ะ ล่างกลางบนมันจะได้ไม่แบบ หักแบบ อย่างเงี้ย ไม่สวยเนาะ ทีนี้ส่วนคือ เมื่อกี้พี่เมย์เติม inner line ข้างล่างให้มันเข้มเมย์ชอบ ในส่วนของการติดขนตาปลอม ยังเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงหลายๆคนเราแกะมานะคะ คือมันก็จะออกมาจากแพ็คอย่างนี้นะคะ ก็แกะตัวสติกเกอร์ของเขาอะค่ะ แกะออกมานะคะ อย่าดึงตรงกลางนะคะ เพราะว่ามันจะเสียทรง มันจะขาด มันจะหลุด คือให้คุณแกะจากตรงนี้แล้วคุณค่อยๆงัด ค่อยๆแกะค่ะ จะใช้แหนบก็ได้หรืออะไรก็ได้ เมื่อคุณตัดออกมาแล้วนะคะ ก็ทำการวาง ทาบค่ะ ทาบดูว่าขนาดตาของคุณเนี่ย มันแบบ เท่าไหน แล้วก็ตัดให้ได้เท่านั้น อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบ ความพอดี อย่างตัวเมย์เนี่ยไม่ได้ตัดเลย เพราะว่าอยากให้มันแบบ ดึงออก เพราะว่าเป็นคนตาตกเหมือนหมาเส้นประนาด แล้วถ้าเกิดว่ามันงอแบบบางทีมันมาแบบนี้ค่ะ แต่ตัวนี้มันเป็นแกนได้ มันจะไม่ค่อยมีปัญหา มันจะไม่มีปัญหากับพวกแกนเอ็นนะคะ ให้งอเขาก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมงอนะ เราใช้ตัวพวกอุปกรณ์ที่มันโค้งแบบนี้ค่ะ มาสคาร่าอย่างเงี้ยค่ะ ดัดเขาให้เขาแบบ ให้เขาอ่อน ให้เขาโค้งแบบนี้ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเขายังโค้งไม่ได้ก็ อาจจะต้องใช้ความร้อนพวกไดร์เป่าอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น แก้ปัญหาเรื่อง ขนตามันไม่งอนแล้ว บอกเรื่องการแกะแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องทากาวนะคะ พี่เมย์ใช้กาวดูโอ ใช้ดีมาก ให้ตายเถอะ ใช้ได้นาน ร้องไห้ก็ไม่หลุด มีตัวนี้นะ แล้วก็ MTI ที่ชอบ จริงๆแล้วตัวตะข่ายติดเทปตานี่เมย์ก็ใช้กาวดูโอนะคะ ทน แต่ขอเวลาเขาเซ็ตตัวแป๊บนึงอะ ไม่จำเป็นต้องทาเยอะนะคะ ไม่มีประโยชน์ อุ๊ยทำเสียงดุไปหรือเปล่า ขอเวลาเขาเซ็ตตัวสักพัก 6 วิเป็นอย่างต่ำ เขาตั้งใจค่ะ เคล็ดลับก็คือเหมือน การแต่งตาทั่วไป ที่บอกไปเมื่อกี้ว่าจะได้ไม่ต้องทำหน้าแบบปล่ำปะเหลือกคือมองต่ำค่ะ technique คือมองต่ำคือไม่มีใครเชื่อเลย ไม่ค่อยมีใครเชื่อเลย แต่จริงๆแล้วเป็น technique ที่ทำได้จริงนะคะ เอากระจกนะคะ วางไว้ใต้คางค่ะ เรามอง คุณจะเห็น โคนขนตาค่ะ ที่ชิดกับขนตาที่สุดอะค่ะ แล้วคุณก็วางบนนั้น แล้วแต่ว่าคุณจะถนัดวางที่ หัวตาก่อน หางตาก่อน หรืออะไรก่อน อันนี้เมย์วางที่กลางตาก่อนนะคะ แล้วก็ขยับมาที่หัวตา มองต่ำค่ะ ไม่ต้องทำหน้าแบบ ไม่ต้องทำหน้าแบบนี้เลยค่ะ สวยๆอยู่ข้างนอกเราก็แต่งหน้าได้ มีผู้ชายเดินผ่านเราก็ แต่งหน้าได้ เราก็แบบ ชิลๆแบบ เราก็วางอ่ะ มันก็แบบสวยอ่ะชิลนี สวยๆ ไม่มาทำหน้าเป็นนกเงือกนะน่ากลัว จะบอกให้ เคยอ่านนิตยสารนะ นิตยสารของญี่ปุ่นอ่ะ คือมันเป็นหนึ่งในเรื่อง ในช็อตที่ผู้ชายอ่ะ กลัวเลยด้วยซ้ำไปเรื่องเนี้ย เพราะฉะนั้นเราแต่งหน้าให้สวยแล้ว ระหว่างแต่งเราก็ต้องสวยด้วย อย่าติดชิดหัวตามากเกินไปนะคะ มันจะเจ็บ แล้วพอเจ็บปุ๊บ พอคุณเคืองอย่างเงี้ย น้ำตาคุณก็จะไหล คือเราก็ไม่รู้ก็คือแล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่คน ก็คือบางคนอาจจะทนไม่ได้ บางคนอาจจะเคืองมาก เคืองน้อย หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็คือเคืองแล้วก็คือน้ำตาไหลแล้วก็คือทุกอย่างจบกัน เพราะฉะนั้นก็คือห่างพอประมาณค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือช่วงไหนที่เหลือเป็นกาวขาวๆนะคะ inner line หรืออะไรเงี้ยนะคะ วาดค่ะให้มันเชื่อมกัน อันนี้ก็ขนตาจริงๆก็ ออกงานกลางคืนได้นะคะ แต่ถ้าชอบใหญ่กว่านี้ก็ได้ จริงๆจะซื้อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ชอบค่ะ ชอบการ เอาขนตาแบบซ้อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า มันสนุกกว่า มันแพงกว่า แล้วมันได้อารมณ์หลากหลาย มันเหมือนมันเป็นการทดลองอะค่ะ ว่าเราจับคู่ขนตาแบบนี้แล้วเราจะได้แบบไหน แล้วเราจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับแบบไหนที่สุด เห็นไหมคะ ดัดขนตา ปัดขนตา ติดขนตา ง่าย ไม่ยากด้วย สวยด้วย ไม่ลำบากอย่างที่คิดเห็นไหม มีขนตาไก่กากลายเป็นหงส์ เดี๋ยวมาเจอกันขั้นตอนต่อไปนะคะ